สบายดีพี่น้องบรรทุกผู้ทุกคนมาโซต้นไนนะม้แนลน้วมื่อนี้แต่ตลาดมาบางหนึ่งนี่แนซื้อกระถางแน่ซื้อต้นหมอกต้นไม้หลายอย่างเนาะเบิงด์ดฮัสสีเบิ่งเฮาสอ่ามาเบิรงเฮามีต้นอย่างแนนะ่เนาะต้นอันนี้มันต้นอันนาต้นยินเดียอันยางยินเดียเนาะซื้อยูฮันฟิลิปปินส์เมื่อวานนี่ตัวนี้เซาซีอดอนเก้าเก้าตัวนี้กะซื้อยูฮันฟิลิปปินส์อันนี้มันอัน นี่ก็อันแก้วสารพัดนึกตัวนี้มันสิบสี่ดอนเก้าเก้าตัวนี้แก้วสารพัดหนึ่งตัวนี้เอาซื่อมัตทบวอมากตัวนี้ตัวนี้เก้าดอนตัวนี้เก้าดอนเก้าสิบแปดตัวนี้ไม่ดอกมาพอมอันนี้ละแม่นานานวาสนาเนาะตัวนี้แหละแม่นานานบวงเงินบวงคำห้าดอนตัวนี้ตัวนี้แคสซูล่า ตัวนี้ก็ห้าดอนตัวนี้สีพิ้งก็ห้าดอนตัวนี้ก็ห้าดอนเนาะตัวนี้มืนนี่ตัวนี้ก็เก้าดอนเก้าดอนเก้าสิบแปดตัวนี้ตัวนี้เส้าหกดอนมึงต้องส้าหกดอนนะซ้าหกดอนเก้าสิบเจ็ดตัวนี้นะอืศซิบหกดอนเก้าสิบเจ็ดตัวนี้เห็นใบมันงามันเป็นคือดอกหวานบ้านเฮาอะไร แล้วสองอ่านนี่มันไข่สีมาเพียนพอดเนื้อเสื่อซื้อ,อ,อมันเป็นเอาบ่มีกากมะพร้าวเนะเาะก็เอากากไม้มาใส่เอาเด็ดินเอาอันตัวนี้มันขิงไข่อเอาโจกออกกดออกจากถางตัวนี้มาผสมกันอันนี้มันทานถุงนี้เสี่ยวมาผสมกับปลูกต้นไม้เอานี่แหละนี่เด้พอดมันไข่ซื้อหกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ละแมนอันหนึ่งละแม่น14ดอน918เขาซื้อ6อันบพอกับเจ้าน้ากับจังสีได้ซื้อมาเติมใส่เนาะหักต้นไม้แห้งก็เลยสีซื้อมาปลูกให้มันงามอยู่ในเฮือนอคาสุรานี่ภาษาไทยนี่มันเอื้อนอย่างนเนาะค่อยลืมละเกี่ยวกรบอันเงินคํำอย่างนี้แหละก็เลลืมแล้วเนาะ แค่ okay. บันทีสิปลูกคนได้บันทีด้อปลูกแล้วมื่อแล้วพี่น้องเนี่ยต้นไม้ปลูกแล้วมืว่อละตัวนี้ใส่พอตคือกันวัดซื้อพอตคือกันอันน้มันเปลี่ยนพอตสองต้นใส่น้ำขันพี่จต่ตัวน้นอยๆนี่ยังมีพอตเธ่สิไปซื้อพอตมาใส่อยู่ปลูกแล้วมือละมางามนะ ดอมกมันก็ล้างบานขึ้นมาเทิมแล้วแท้เนี่ยโอเคแม่บายสบายดี